สาธุค่ะ ขอให้ลูกร่ำรวยเงินทอง มั่งมีมั่งคั่งอุดมด้วยความสุขกายสุขใจด้วยเถิดสาธุ ค่ะ สาธุนะคะ ก็สาธุนะคะสำหรับสายบุญทุกท่านนะคะ ที่ใครนะคะที่ได้หมั่นสร้างความดีนะคะ คิดดีทำดีพูดดีแล้วก็บันทึกแต่สิ่งดีๆนะคะ สิ่งดีๆที่เราได้ทำนะคะ ก็จะเป็นพลังบุญในการหนุนนะคะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีแสงสว่างทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับทุกๆท่านนะคะ กับเพื่อนๆกัลยาณมิตรด้วยนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ หมั่นสร้างบุญค่ะ ผลบุญที่เราทำนะคะ ให้เราสั่งสมไปนะคะ วันหนึ่งนะคะ ผลบุญของเราเนี่ยก็จะย้อนคืนกลับมาที่เราแน่นอนนะคะ แล้วก็ให้เราหมั่นอธิษฐานจิตค่ะ โดยเพิ่มกำลังไปทีละนิด เมื่อกำลังบุญของเราถึงนะคะ เราก็จะได้สิ่งนั้นมานะคะ อย่างง่ายๆ สบายๆนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจสะสมบุญทุกวันค่ะ ทั้งบุญเล็ก บุญใหญ่บุญน้อยนะคะ ก็ให้คิดดีทำดีพูดดีค่ะ รักษาศีลห้าให้ครบถ้วนกันนะคะทุกคน ค่ะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ